บกันอีกแล้วนะคะกับเรียนกับครูยุ้ยอ่าเช่นเคยนะคะ วันนี้กับวิชาภาษาไทยเล่มนี้เลยจ้ะ ปึ๊ดแน่ภาษาพาทีจำกันได้ไหมเอ่ยเล่มนี้เด็กๆเตรียมหามาหรือยังคะ อ่านะคะ เตรียมหามาแล้ว เราอ่านไปแล้วหนึ่งบทใช่ไหมบทที่หนึ่งคือ ชื่อบทว่า ว่าอะไรนะคะ ใบโบกใบบัวอ่านะคะ วันนี้มีอืมมีคนฝากเสื้อมาให้ออกใน YouTube นิดหนึ่งอ่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะครูยุ้ยไม่รู้ใครใครรู้ช่วยตอบครูยุ้ยหน่อยนะเนี่ยคนนี้แล้วก็ฝากเสื้อมาให้ครูยุ้ยใส่ด้วยเป็นไงคะเออพอจะแบบว่าอายุแบบ เด็กลงไหมอ่าโอเคนะคะอ่ะหลังจากทักทายกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น อ่านบทที่สองกันเลย บทที่สองของเราในวันนี้ ชื่อบทว่า ภูผาอ่าคุ้นไหมคะ คุ้นไหม ภูผา เราเรียนสระอูจำได้ไหมคำที่มีสระอู ภูผาเป็นชื่อของเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ที่อยู่ในเนื้อเรื่อง นี่ นี่คนนี้คนนี้คนนี้นี่เป็นเพื่อนกับใบโบกใบบัว ซึ่งภูผาเป็นเด็กดีน่ารักมากนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าภูผาเขาคือใคร นิสัยใจคอเป็นอย่างไร แล้วทำไมถึงมีเพื่อนเป็นช้าง เดี๋ยวเราตามกันไปดูในภาษาพาทีบทที่สองกันเลยค่ะ ไปเลยทำ PowerPoint ขึ้นมาแล้วภาพใหญ่โตมากนะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ นี่ บทที่สอง ภูผานะคะอ่าบทที่สองภูผา เป็นไงคะ ดูรูปภาพแล้วเรื่องราวดูน่าสนใจจังเลยนะคะ ดูน่าสนใจจังเลย ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าภูผาคือใครนะคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะ ไปรู้จักเด็กชายภูผาเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่องค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ เด็กชายภูผาอ่าเด็กๆดูนะคะคำนี้อ่านว่าภูผา พอสำเภาออกเสียงพอค่ะ สีแดงตัวนี้สระอู ลืมกันหรือยังคะ พยัญชนะต้นจะแทนด้วยสีดำนะคะ สระจะแทนด้วยสีแดงนะคะ พออูภู เด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะ พออูภู ผออาผา ภูผา เด็กๆอ่านตามค่ะ ภูผา เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ อู้ คนนี้เป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับภูผา เรามาดูกันค่ะ พยัญชนะต้นสีดำใช่ไหมคะ ออกเสียงอะไรคะ พอพานออกเสียงพอ ออ่างเป็นสีแดง เป็นตัวพยัญชนะแต่ใช้สัญลักษณ์เป็นสีแดงแสดงว่า ออ่างเนี่ยคือสระ อ่า สระอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหม สระอนะคะ สระอนะคะ ส่วนนี้เลยสีฟ้าจำกันได้ไหมเอ่ย สีฟ้าหมายถึงอะไร สีฟ้าหมายถึงเสียงวรรณยุกต์ ตัวนี้เรียกว่าไม้เอกค่ะ อ่า เด็กๆฟังคุณครูยุ้ยสะกดนะคะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ เด็กๆสะกดตามครูยุ้ยค่ะ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ เด็กๆอ่านเองครั้งหนึ่งค่ะ เยี่ยมค่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ เยี่ยมมาก คำต่อไปค่ะ อู้ ผู้หญิงคนนี้คือใครเนี่ย เหมือนกำลังจะทำกับข้าวเลย ถือถาดผักเยอะแยะไปหมด อ่ะ มาดูค่ะ สีแดงตัวนี้คือสระแอค่ะ เขาเรียกว่าสระแอ พยัญชนะตัวนี้สีดำก็คือพยัญชนะต้นมอม้าออกเสียงมอค่ะ และมีอะไรเอ่ยสีฟ้า มีอะไรเอ่ยที่เป็นสีฟ้า อ๋อ สีฟ้าก็คือวรรณยุกต์ นี่คือไม้เอกค่ะ เดี๋ยวครูยุ้ยอ่านให้ฟังหนึ่งรอบ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ เด็กๆอ่านตามครูยุ้ยนะคะ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ อ่า ได้หรือยังคะ เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่า เยี่ยมมากค่ะ คำต่อไปค่ะ อุ๊ย เด็กคนนี้ทำอะไรอยู่ ท่าทางเขาทำอะไรคะ อ่า หลายคนตอบครูยุ้ยได้เลยว่า หออาหา อ่า เด็กๆอ่านเองค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่า คำนี้ นี่ สระตัวนี้แทนด้วยสีแดง คือเขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วนค่ะ สระไอไม้ม้วน ส่วนตัวนี้ล่ะ สระไอไม้มาลายนะคะ เห็นไหมนี่ความแตกต่างของสระไอ แต่ว่าออกเสียงไอเหมือนกันนะคะ ออกเสียงไอเหมือนกัน พยัญชนะ สีดำคือหอหีบ ตัวนี้พยัญชนะ ดอเด็กออกเสียงดอค่ะ ส่วนอันนี้สีฟ้าเป็นวรรณยุกต์ ตัวนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าไม้โทค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกันสองตัว ออกเสียงเหมือนกันค่ะ สระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มาลายนะคะ อ้าว เดี๋ยวครูยุ้ยสะกดให้ฟังนะคะ หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ เด็กๆอ่านเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ ดอไอไดไม้โทได้ เด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะดอไอไดไม้โทได้เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่าเยี่ยมเลยคำต่อไปนะคะ อันนี้ท่าทางเป็นยังไงลูกหลายคนบอกดีใจยิ้มอ่ะมาดูกันค่ะพยัญชนะตัวต้นสีดำดอเด็กออกเสียงดอ สีแดงตัวนี้เรียกว่าสระอีอันนี้สระไอไม้อะไรลูกจำได้ไหมไม้ม้วนค่ะและมีพยัญชนะต้นคือจอจานออกเสียงจอค่ะครูยุ้ยสะกดให้ฟังหนึ่งรอบแล้วเด็กๆอ่านตามนะคะดออีดี อ่านเองค่ะ อ่าดีมากค่ะต่อไปจอไอใจ เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่านว่าดีใจ เด็กๆอ่านตามค่ะดีใจ เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่าเยี่ยมเลยค่ะคำต่อไปค่ะ งูภาพนี้เป็นแม่กับลูกกำลังอ่านหนังสือการ์ตูนให้กันฟัง เด็กๆดูนะคะดออูดู เด็กๆอ่านตามค่ะดออูดู ลอแอแล ลอแอแล ดูแล เด็กๆตามครูยุ้ยค่ะดูแล เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่าเยี่ยมมากค่ะคำต่อไปค่ะอู้แม่กับลูกกอดกันมันน่าจะอ่านว่าอะไรเนาะคำนี้คำนี้ค่ะรอเรือสีดำเป็นพยัญชนะต้นค่ะส่วนตัวนี้เรียกว่าสระก็คือไม้หันอากาศนะคะไม้หันอากาศนะคะ แต่เวลาเราออกเสียงไม้หันอากาศเราจะออกเสียงอะนะเราจะออกเสียงอะ คือสระอะแต่เมื่อมีตัวอะไรคะ สีเขียวคือพยัญชนะสีเขียวคือตัวสะกดตัวนี้ตัวสะกดแม่กกค่ะแม่กกมาสะกดออกเสียงสระอะพอมีแม่กกมาสะกด ตัวอะก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศซึ่งอ่านได้ดังนี้ค่ะรออะกอรัก เด็กๆอ่านตามค่ะรออะ กอรัก รออะกอรักได้ไหมคะกระดกลิ้นด้วยนะคะรอเรือแต่ถ้ารอลิงไม่จำเป็นต้องกระดกลิ้นนะคะเด็กๆอ่านตามค่ะรออะกอรัก รออะกอรักโอเคไหมคะอ้าวคำต่อไปดีกว่า นี่อ่าดูคำสีแดงตัวนี้มันเป็นเพียงแค่คำประกอบภาพนะลูกคำที่อ่านจริงๆคือด้านล่างนี้นะคะเด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะภูผามีพ่อ อีกครั้งค่ะภูผามีพ่อ เด็กๆอ่านเองค่ะ เยี่ยมค่ะคำต่อไปเลยนะคะ ภูผามีแม่ อ่าเด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะภูผามีแม่ อ่าเด็กๆอ่านเองค่ะ อ่าเยี่ยมค่ะคำต่อไปลูก คำนี้ค่ะจำได้ไหมอ่านว่า พ่อ อ่าคำนี้ครูยุ้ยทวนให้สะกดให้พาสะกดอีกหนึ่งรอบ สระไอไม้ม้วนหอหีบออกเสียงหอไม้โทเป็นวรรณยุกต์หอไอไหไม้โทให้ หอไอไหไม้โทให้นะคะอ่ะ พ่อให้ เด็กๆฟังนะคะ พ่อให้ภูผา มาหา เด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะหนึ่งรอบพ่อให้ภูผามาหา เด็กๆอ่านตามอีกรอบนึงค่ะพ่อให้ภูผามาหา เด็กๆอ่านเองค่ะ อ่าเยี่ยมเลยค่ะคำต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ พ่อให้ภูผา คำนี้ซ้ำกับหน้าเมื่อกี้แสดงว่าทุกคนจะต้องอ่านได้ใช่ไหมอ่ะแต่คำนี้เดี๋ยวครูยุ้ยทวนให้อีกหนึ่งรอบดออูดูลอแอแลดออูดูลอแอแลดูแลเด็กๆอ่านตามครูยุ้ยค่ะดออูดูลอแอแลดูแล ได้ไหมคะอ่า ต่อไปคำนี้ทบทวนว่าใครจำได้คนนั้นจะเก่งมากเลยบทที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วใบโบกค่ะใช่ไหมใบโบกค่ะอ่าต่อไปอ่านเป็นประโยคพร้อมกันเนาะพร้อมๆกันเลยนะน่าจะอ่านได้แล้ว พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก ขออีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมกับครูยุ้ยเลยพ่อให้ภูผาดูแลใบโบกเยี่ยมมากค่ะหน้าต่อไป พ่อให้ภูผาดูแล ใบอะไรคะใครจำได้ นี่ใบอะไรเนาะสระอัว ใช่ไหมคะใบบัวค่ะใบบัว อ่านพร้อมๆกับครูยุ้ยได้ไหมคะพร้อมกันเลยอ่าพ่อให้ภูผาดูแลใบบัวเยี่ยมมากค่ะครูยุ้ยไปหน้าถัดไปเลยนะ ต่อไปค่ะ ภูผาอันนี้จำได้แล้วเนาะบ่อยมากเลยภูผาเด็กผู้ชายคนนี้นะภูผาคำนี้ค่ะเป็นคำใหม่อ่ะเราเจอกันสองครั้งเองอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยพาสะกดทวนอีกรอบหนึ่งเนาะรออะกอรัก ตามครูค่ะรออะกอรัก อีกครั้งค่ะเด็กๆสะกดเอง นะได้หรือยังคะถ้าได้แล้วคำนี้อ่านว่าใบโบกเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอ่านเป็นประโยคกันเนาะอ่ะภูผารักใบโบก อ่ะเด็กๆอ่านตามค่ะภูผารักใบโบก เด็กๆอ่านเองค่ะ เยี่ยมค่ะหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ภูผา อ้าวคำนี้เดี๋ยวครูยุ้ยพาสะกดดออีดีจอไอใจดีใจ อ่าภูผาดีใจ เด็กๆอ่านตามค่ะภูผาดีใจเสร็จแล้วคำนี้ค่ะดอไอไดไม้โทได้ดอไอไดไม้โทได้ ภูผาดีใจได้ ได้ไหมคะเอาอีกรอบหนึ่งภูผาดีใจได้ คำนี้ค่ะทวนอีกรอบหนึ่งดออูดูลอแอแลเด็กๆอ่านตามค่ะดออูดูลอแอแลดูแล ได้หรือยังคะตอนนี้ครูจะพาอ่านเป็นประโยคแล้วนะ ภูผาดีใจ ได้ดูแล ใบโบก ขออีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆอ่านตามทีละท่อนเนาะภูผาดีใจ ได้ดูแล ใบโบกเยี่ยมมากค่ะหน้าถัดไปเลยนะคะ ภูผารักใบบัว ภูผารักใบบัว ภูผารักใบบัวต่อไปเลยนะคะ ภูผาดีใจ ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ได้ดูแลใบบัว คราวนี้เราจะอ่านเป็นประโยคเลยนะลูก ภูผาดีใจเด็กๆอ่านตามครูยุ้ยเอาใหม่อีกรอบค่ะภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว อ่าเด็กๆอ่านเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะหน้าต่อไปค่ะ ใบโบกใบบัว รักภูผาอ่าคำนี้ง่ายๆเป็นคำเก่าๆเอามารวมกันเป็นประโยคใหม่ได้สวยงามมากนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่านตามครูยุ้ยค่ะ ใบโบก ใบบัว รักภูผา อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆอ่านเอง อ่าเยี่ยมเลยค่ะหน้าถัดไปนะคะ พ่อแม่ รักภูผา เด็กๆอ่านตามค่ะ พ่อแม่รักภูผา เด็กๆอ่านตามครูยุ้ยอีกรอบนึงค่ะพ่อแม่รักภูผา ต่อไปค่ะ รักใบโบก อีกรอบนึงค่ะรักใบโบก รักใบบัว รักใบบัว เยี่ยมค่ะครูยุ้ยไปหน้าถัดไปเลยนะ ต่อไปค่ะภูผา รักพ่อแม่ อ่านตามนะคะภูผา รักพ่อแม่ อ่าประโยคต่อมาค่ะรักใบโบก รักใบโบก รักใบบัว รักใบบัว เยี่ยมเลยค่ะถัดไปเลยค่ะ ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รักพ่อ รักแม่ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะหลังจากที่เราอ่าน จบกันไปทีเล่มนี้บทที่สองเด็กชายภูผา มีรูปภาพประกอบสวยงามนะคะอยากให้นักเรียนทุกๆคนนะคะไปฝึกทบทวนเนาะ ไปฝึกทบทวนดูนะคะว่า คำไหนนะที่เรายังอ่านได้ไม่คล่องนะคะเรายังอ่านได้ไม่คล่องก็ให้เด็กๆเนี่ยไปหัดทบทวนนะคะเปิดคลิปของครูยุ้ยย้อนกลับมาดูได้นะคะย้อนกลับมาดูได้นะคะว่าเอ๊ะคำนี้มันออกเสียงยังไงแบบไหนออกเสียงให้ถูกต้องรอเรือมีควบกล้ำให้เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เรียนกับครูยุ้ยวิชาภาษาไทยป หนึ่ง ในหนังสือภาษาพาทีก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมค่ะ รักษาสุขภาพสวมแมสเวลาที่เราออกจากบ้านตอนนี้ครูยุ้ยอยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องสวมก็ได้นะคะอ่ะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะแล้วก็ เว้นระยะห่างนะเว้นระยะห่างกับคนที่เราไม่รู้จักคนที่เขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้ว่าเขามาจากไหนแล้วเขาอาจจะมาเยี่ยมบ้านเราหรืออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งช่วงนี้ก็มีคนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าเขาจะมาอาจจะมาเดินเที่ยวตลาดมาซื้อของแล้วเด็กๆอาจจะไปสัมผัสหรือว่าอาจจะไปอยู่ใกล้ชิดกับเขาก็ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะเรียนออนไลน์กับครูยุ้ยนะเรียนกับครูยุ้ยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ กับบทเรียนบทต่อๆไปนะคะ อย่าลืมฝึกทบทวนพยัญชนะ สระตัวสะกดที่ครูยุ้ยได้สอนไปในวันนี้นะคะสำหรับวัน